ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เด็จพี่แฉบิ๊กป้อมลาประชุมสภา 88% ตะเพิดลาออกไปเลยจี้วันนอร์สอบพร้อมยื่นป.ป.ช. ศุกร์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ การที่นะครับบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้เข้าประชุมสภา อันนี้ประชาชนทุกคนรับทราบ ทุกคนเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยนะครับที่บิ๊กป้อมไม่ได้เข้าประชุมสภา เพราะเราไม่ได้เห็นตามสื่ออยู่แล้ว เพราะการประชุมสภาทุกครั้งมีการถ่ายทอดสด และก็มีการนี้อยู่ว่าเราก็ได้เห็นนะครับ แต่คำถามคือวันนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของจิตสำนึกนะครับของการเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ก็ต้องถามว่าบิ๊กป้อมเองเป็นสสบัญชีรายชื่อ มีจิตสำนึกที่จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าเราจะพูดถึงทางแง่ตัวบทกฎหมาย ก็ต้องยอมรับว่าบิ๊กป้อมทำตามกำกฎระเบียบนะครับของรัฐสภาเอง นั่นก็คือการยื่นใบลาทุกครั้งนะครับที่ตัวเองไม่ได้เข้าประชุมคำถามคือเมื่อบิ๊กป้อมยื่นใบลา คนอนุมัติให้ลาทำไมถึงอนุมัติให้ลาทุกครั้ง นี่คือคำถามครับ เพราะถ้าวันนี้คนอนุมัติไม่ให้ลา บิ๊กป้อมก็จะขาดประชุมสภาทันที เมื่อขาดประชุมก็จะหลุดจากการเป็นสสแต่ถ้าเกิดคนอนุมัติให้ลาเท่ากับการเป็นสสของบิ๊กป้อมก็ไม่หลุด ตกลงแล้วความผิดอยู่ที่ใคร แน่นอนครับบิ๊กป้อมอาจจะไม่มีจิตสำนึก อันนี้ก็ว่ากันไป แต่นะครับคนที่ต้องเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ หรือประธานสภารองประธานสภาทั้งหมดทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คัดกรองหรือเปล่า คุณปล่อยให้คนนะลากี่ครั้งก็ได้ แล้วคุณเซ็นอนุมัติทุกครั้ง สรุปแล้วความผิดอยู่ที่ใครสำหรับผมเรื่องนี้ผมโทษนะครับประธานสภาและรองประธานสภาที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ว่าเซ็นอนุมัติให้บิ๊กป้อมลาได้อย่างไร เด็จพี่หอบหลักฐานการลาประชุมสภาบิ๊กป้อมร้องวันนอร์แฉลาประชุมกว่า 88% เข้าข่ายจงใจขาดประชุม โดยลาเป็นฉากบังหน้าหรือไม่ ถามลาไปเชียร์วอลเลย์บอลเปิดบ้านป่าให้คนเข้า happy birthday เหตุสุดวิสัยหรือส่วนวันมาประชุมกังขาให้คนเซ็นชื่อ แตะบัตรแทนจ่อฟ้องป.ป.ช. สอบต่อตะเพิดลาออกดันคนรุ่นใหม่ทำงานแทน เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่รัฐสภานายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นหนังสือหลักฐานให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อสอบจริยธรรมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกรณีไม่มาประชุมสภา โดยนายพร้อมพงษ์กล่าวว่าการมายื่นให้ตรวจสอบวันลาของพลเอกประวิตรไม่มีอคติหรือมีเจตนาจะใส่ร้ายป้ายสีแต่พฤติกรรมเช่นนี้ถือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติหน้าที่สสซึ่ง กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชน จึงขอใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 40 วงเล็บ 2 ออกมาปกป้องผลประโยชน์ของรัฐ ซึ่งยื่นตรวจสอบการทำหน้าที่ของสสของพลเอกประวิตรว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภา รวมถึงการปฏิญาณตนตอนปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวอีกว่าจากข้อมูลวันลามาขาดในการเข้าประชุมสภาที่ได้จากสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 66 มาจนถึงปัจจุบันพบว่าพลเอกประวิตรลงชื่อมาประชุมโดยใช้บัตรลงทะเบียน 11 ครั้ง ลาป่วย 1 ครั้ง ลากิจ 83 ครั้ง รวมวันขาดประชุมนับโดยน่าจะใช้การลาเป็นฉากบังหน้าทั้งหมด 84 ครั้ง จากวันประชุมทั้งหมด 95 ครั้ง คิดเป็น 84.42% ที่นะครับสำคัญมีอยู่ช่วงสมัยประชุมพลเอกประวิตรลาสมัยประชุมครบ 100% โดยอ้างเหตุผลติดภารกิจ ซึ่งการลาแบบนี้ถือว่าเป็นการลาที่น่าจะมีเจตนาพิเศษ น่าจะเป็นการจงใจการขาดประชุม โดยใช้การลาเป็นฉากบังหน้า และน่าจะมีการใช้อำนาจแทรกแซงเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อดำเนินการอย่างเป็นระบบ เป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ให้ไว้ว่าสสจะขาดประชุมได้ไม่เกิน1 ใน 4 ของวันประชุมในสมัยประชุม และข้อบังคับยังประมวลจดหมายประมวลจริยธรรมของสสที่ระบุว่าสสจะต้องอุทิศเวลาให้กับการประชุมต้องไม่ขาดการประชุมโดยไม่จำเป็น เว้นแต่เจ็บป่วยหรือมีเหตุสุดวิสัย อันนี้ก็เป็นข้อมูลคำถามคือใครให้ลา เพราะในข้อมูลก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยครับมาลงทะเบียนได้ 11 ครั้ง ทั้งหมด 95 ครั้ง มาลงทะเบียน 11 ลาป่วยได้ 1 ครั้ง ลากิจ 83 ครั้ง ไอ้ลากิจ 83 ครั้งอ่ะทำไมอนุญาตให้ลา นี่คือคำถามนะครับจากประชาชนคนหนึ่งครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า อัปเดตให้ฟังครับ